เดี๋ยวเขาตัดไลน์กล้องนี้แป๊บนึงนะ ไปโดนปุ่มไลค์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่แม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดลูกค้าค่ะ ร้านเดียวที่มีบริการแถมฟรีซักอบแห้งฆ่าเชื้อให้กับลูกค้าทุกท่าน สำหรับสินค้าผ้ากระสอบมือสอง ทางร้านของเรามีทั้งยกกระสอบในราคาส่งต้นทุนนะคะ สินค้ายอดเพศงานแขวนตัวเช่นกิโล หรือลูกค้าอยากจะเหมาคิวยกกระสอบทางร้านมีบริการแถมฟรีซักอบแห้งฆ่าเชื้อที่เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ เม้นไม่ขึ้นลูกค้ากดทักแชททีนะคะ มาแล้วจ้าลูกค้าจ้า ว้าวสวัสดีแม่น้องนิชา มาแล้วจ้า สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า flash sale อยู่ลูกค้าจ๋า สวัสดีคุณสายฝนจ้า คิวนี้นะจ๊ะหญิงจิ๋วของคุณหนุ่งหนิงนะจ๊ะเดซจิ๋วของคุณ ทิตินะจ๊ะฮะ อะไรเหรอ มาแล้วลูกค้าจ๋าว่างจ้า แวะเลือกแวะดูก่อนได้เลยจ้าคุณลูกค้าทั้งหลายจ้า มาเร็วดูตัวอย่างนะจ๊ะตัวนี้เป็นรวมบางเด็กสั้นล้วนใครอยากได้สั้นล้วนอีกจะเป็น CWA นะจ๊ะ3ดาวแล้วก็เคส148จ้ะลูกค้าจ๋า แม่นิชาคนสวยขอบพระคุณมากที่ช่วยกดหัวใจให้จ้า มาเร็วสวัสดีเพื่อนสายฝน thank you จ้า มาเร็วมาส่องเร็วมาส่องเร็วลูกค้าจ๋ามาช่วยกันส่องหน่อยนะจ๊ะ ส่องวันละนิดจิตแจ่มใสจ้า ลูกค้าเลือกโปรได้เลยนะจ๊ะจะเลือกโปรไหนนะจ๊ะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวไปขนมปังมาลองท้องก่อนนะก็ไส้กรอก
จ้ะ ครับ
โอเคจ้า มาจ้า ใช้ตัวของคุณฟอนะจ๊ะ ลูกค้าเลือกโปรอะไรลูกค้าแจ้งทางร้านได้เลยนะจ๊ะจะเลือกเป็นโปรซักอบรีดหรือว่าเป็นโปรส่วนลดจ้ะลูกค้าจ๋าเอาส่งผิดเลยลูกค้า เลือกโปรโมชั่นได้เลย <laughs> โอเคได้เลยคุณน้องคนสวยเดี๋ยวพี่จะกดคิวให้นะจ๊ะ ได้เลยจ้า ขอบพระคุณมากจ้า โอ้ my god แป๊บนึงนะจ๊ะ สวัสดีลูกค้าในทุกระบบนะจ๊ะบ้านฟ้าบ้านเขียวบ้านแดงบ้านส้มจ้า อ้าวเดี๋ยวนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมกดเข้ากลุ่มนะ แทมทะเรแรแรแร daimex311นะจ๊ะ CSW จ้า
เอาอันนี้บอกมันไปเลย
อ้าวกลับบ้านแล้วติดอ่ะ เป็นจังไสล่ะ ทำไมเธอถึงไม่มาเบ็ดไม่เข้า อ้าวไปห้อยมาแล้ว
เอาบอดี้
body มาเลย body ของอลิสนะจ๊ะ
ใครทำมือหนึ่งของบอดี้เลย
ไปห้อยมือหนึ่งมาเลยจ้าเดทโอ้ยเดทจิ๋วมาแล้วจ้า อลังการนะจ๊ะเดทจิ๋วซักอบรีดด้วยจ้านี่ไม่ต้องซักไป ว้าว เอามาเวลจ้า รอยเยี่ยมไหมพี่พี่เชื่อดูสิ
โหลูกชายครับชายจิ๋วยังรอเลยครับ แม่สวัสดีค่ะยกสอบเท่าไหร่คะ
ยกกระสอบ16,000รวมส่งจ้าเอาไหมโอนได้เลย16,000รวมส่งเลยได้เลยจ้า
กางเกงหล่อลูกชายค่ะชายจิ๋วกางเกงหล่อใหม่กิฟเลย ชายจิ๋วหล่อๆเลยครับ
ใช้จิ๋วของคุณแม่ LN จ้า เปิดไว้ให้คิวนะ
ชายจิ๋วแม่ LN
ใช่พับส่งเลย
เดี๋ยวไอ้จักอย่าง วันนี้วันที่21
ใช่จ้าว้าวลูกค้าจ๋าฮะ เดทจิ๋วมาแล้วจ้า ใครอยากได้รหัสไหนทักแชทได้เลย ขอดูเดทจิ๋วหน่อยค่ะเดทจิ๋วคิวนี้ไปแล้วจ้าคุณแม่สุพนิษเดทจิ๋วตัวนี้ไซส์80 ถึง 120จ้ะ ไซส์จิ๋วค่ะ
ใช้ตัวใครคะ
ใช้ตัวแม่ฟอแม่ฟอน่าจะพับส่ง อ๋อฉันยังไม่ได้กดอะไรเลยมันไอ้นี่ฉันยังไม่ได้กดไลค์เลย <laughs> ฉันลืม ไม่ฉันไปเอนี่เลยวะ
หญิงโตหญิงจิ๋วใครคะ หญิงโต หญิงจิ๋ว เดทจิ๋ว บอดี้ หญิงจิ๋วใครคะ
หญิงจิ๋วของคุณหนุ่งหนิง
อ๋อหญิงจิ๋วหนุ่มบอมเดท เปิดมาก็สวยเลยแม่ชฎาพรบอก
แม่ชนาพรคนสวยแม่วิชวพรสวัสดีจ้าตัวนี้เป็นรวมบางเด็กสั้นล้วนจ้ะลูกค้าเดี๋ยวจะเปิดอีกตัวหนึ่งให้ดูนะมงกุฎ108แต่ตัวนั้นน่ะจะเน้นตั้งแต่ไซส์95ขึ้นไป แต่ว่าเป็นสั้นล้วนเหมือนกันลูกค้าแล้วก็ผ้าส่วนใหญ่ก็สวยสะอาดมงกุฎ108นะคะแต่ราคาเบากว่านะคะ ราคาค่ากระสอบมันมาถูกกว่าลูกค้าจ๋า แต่อันนี้จะเริ่มตั้งแต่ไซส์80สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆไปจ้ะน้องแววคนสวยมาดูตัวอย่างก่อนนะจ๊ะน้องแววจ๋า ลืมเรียกใครไหมเนี่ยหญิงจิ๋วนะจ๊ะ
บอดี้อลิสา
ใช่จ้ะ
โอ้หญิงจิ๋ววงเดส เออแยก เลือกสี
มาแล้ว LN มาหรือยังเอาขอโทษ ผิดทางเดซจิ๋วนะจ๊ะเดซจิ๋วซักเนาะ มาริโอเมาโรล่ะเนี่ยใช้จิ๋วค่ะ มาเวลค่ะ มาเวลใช้จิ๋วค่ะ โอ้ใช้จิ๋วหล่อๆทั้งนั้นเลยวะคิวนี้ โอ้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 แนบ อันนี้ลูกสาวจ้า หญิงจิ๋วค่ะมีดอกมีดอกมีดวงจ้า ลูกสาวเดทมาละจ้าเดทจิ๋วค่ะลายจุดอันนี้ใหม่กิบเทียบหนึ่งเลยจ้ะ สวัสดีเพื่อนการดา การดาคนสวยของเพื่อนกราบพิจักดันดาส่งของให้แล้วนะคุณแม่โอนตังให้เรียบร้อยขอบพระคุณมากจากการดาจ๋า
แม่กันดา บอกแม่กันดาหญิงโตว่าง
เฮ้ยหญิงโตไม่หญิงโตว่างนี่หว่า หญิงโตว่างลืมไป คิดว่าเต็มแล้วเนี่ยเธอ หญิงโตฉันว่างเธอ ฉันคิดว่าหญิงโตฉันเต็มแล้วเธอ
โอ้แม่ งานหญิงยังมีเต็มบ้านเลยนะเจ๊แต่ชายนิดหน่อยอ๋อแม่ แวว
อ๋อ งานหญิงยังเต็มบ้านอยู่ใช่ไหม งั้นเราต้องไปเติมมันจะได้ไม่พร่อง งานหญิงมันจะไม่พร่องเราต้องไปเติมอีก น้องเติมอีกใช่ไหมงานหญิงอ่ะมันจะได้ไม่พร่องไป มาเร็วจ้าลูกค้าจ๋า
กระโปรงลูกสาวค่ะหญิงโต
รหัสนี้120เป็นทั้งจิ๋วและโตนะจ๊ะ ทรงเล็กทรงใหญ่ว่ากันไปอย่าด่ากันจ้า
แม่แกนนี่เห็นงานแล้วใจสั่นมือจะสั่น
แกนนี่คนสวย สวัสดีแกนนี่หญิงโตเพื่อนว่าง ขายหญิงโตไหมต้นทุนถูกนะจ๊ะหญิงโต ลูกชายชัยจิ๋วหล่อๆเลยชัยจิ๋วพับส่งเนาะเลือกโปรได้เลยนะชัยจิ๋วค่ะ คิวนี้เหมือนงานการ์ตูนจะดีๆปังๆปุ๊เป้เป๊โป้โป้โป้เลยลูกค้าจ๋า เชิ้ตหล่อลูกชายชัยจิ๋วค่ะ ร้านนี้ชัยจิ๋วเยอะอยู่นะ
งานหญิงพักก่อนโอ้โหมีตั้ง 20 กระสอบเลย
ชัยจิ๋วค่ะ จัดไปเพื่อนเอาชายรัวๆไป ชัยจิ๋วค่ะโอ้ชัยจิ๋วหล่อจัง เดี๋ยวต้องสั่งมานะ มาเวลจ้าวู้ชัยจิ๋ว LN อยู่ไหนเนี่ย LN LN ไปไหนวะ LN ชัยจิ๋วมารัวๆเลยว่ะ ชัยจิ๋วค่ะ
นี่ไง พับส่งค่ะแม่เอ็นบอก
โอเคปังมากจ้าแม่ปอมายังชัยโตค่ะ
โทรศัพท์ใหม่ค่ะ
แป๊บนึงนะ
ฟินล่าลูกชายค่ะชายโต
จ้า ยังจ้า โออยู่บ้านเลยจ้ะอยู่ในห้องไลฟ์สดเนี่ยนะจ้ะ โอเคแล้วกินข้าวยัง โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปพร้อมกัน กินรองท้องไปก่อนโอเคจ้ะ
เดทจิ๋วค่ะใหม่กิฟเลยค่ะเดทจิ๋ว
เดี๋ยวไอ้นี่ แกกินอะไรรองท้องยัง
ยัง
แกไปเอาไส้กรอกอันหนึ่งก่อน ไปก่อนจะไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวไปกินข้าว
บอก
ไปไปอบผ้าแล้วก็รอระหว่างรออบผ้า เดี๋ยวจะปวดท้อง มาแล้วจ้าแล้วค่ะลูกค้าจ๋าชัยโตจ้าชัยโตแม่ฟอพับส่งใช่ไหมจ้า ว้าวรถหล่อครับชัยจิ๋วค่ะหญิงจิ๋วมินิมอลนะจ๊ะแต่งระบายไปเลยจ้า หญิงโตจ้างานปักงานฝุ่งงานปักจ้าว้าว กางเกงชัยโตหล่อครับฟิล่าจ้า ว้าวไดโนเสาร์ครับ อ้าว เขาใส่เสื้อรุ่นนี้นี่เธอ เดี๋ยวนี้เสื้อเขาใส่รุ่นนี้กันแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแหวกอกอะ่ะ นี่ ดูดิ เสียดายมันเป็นมือหนึ่งอะแก ดูดิ เขาใส่รุ่นใหม่เหรอเธอ ชาย JU เหรอ JU คิวไม่ยาวหรอกว่าแต่กระสอบไม่มีต้องรอเดือนหน้าตัวเอง เดือนหน้าเลยน้องแววมีแต่ UU ตอนเนี้ย J ไม่มา รุ่นนี้เขาใส่รุ่นใหม่แล้วเธอรุ่นแหวกอกอะ่ะ ดูดิมือหนึ่งด้วยนะ เสือกทำแบบนี้ ไม่น่ารักเลยอะเสียดายของเสียดายผ้าไม่ใช่หรอผ้ายังใหม่เลยอะ โอ้ลมเสียเลย ลมเสียเลย เสียดายผ้า ใช้จิ๋วหลอกกราบจ้า ไทโตนี่อย่างเท่ไหม ไทโตจ้า หญิงโตว่างนะจ๊ะหญิงโต หญิงโตจะแจกฟรีแล้วนะเนี่ย หญิงโตเนี่ยจะแจกฟรีแล้วอยากกลับบ้านไปแล้วจ้าใช้จิ๋วจ้าไม่ได้เลือกโปรพับไม่ได้เลือกโปรซักอบรีดอยากกลับบ้านไปแล้วไปเปลี่ยนเอาเองเด้อ กางเกงกระโปรงจ้าหญิงโตจ้าหญิงโตแสนสวยนะจ้าอ้าวแบรนด์มาแล้วเจนนี่นะจ้าหญิงโตจ้าเดี๋ยวหาเมโซชีลีนดีออแฟมิเลีย แองเกิลบูซอลิด อะไรอีก เนี่ยเฮลโลคิตตี้หญิงจิ๋วคุณน่ารักอู้ชัยโตหล่อมากลูกชัยโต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  ลูกสาวลูกสาวนะจ๊ะ อุ้ยดูเดทจิ๋วดิตัวอย่างยาวเดทจิ๋วค่ะ ยาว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 หญิงโตจ้าลายวินเทจจ้ะ หญิงจิ๋วผู้น่ารัก สวัสดีเพื่อนทิติเดทจิ๋วไปแล้วนะ เดทจิ๋วไปหลายตัวแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า H&M มินิมอลหญิงจิ๋วค่ะ แฮมทะเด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 แฮม เอาเร็วๆลูกค้าหญิงโตว่าง กันดาอย่าหัวเราะแบบนั้นสิ กันดา
แม่กันดาลูกสาวว่าง
กันดาขายหญิงโตเก่งเนี่ย
หญิงโตว่าแม่กันดาหัวเราะทำไมเนี่ย
ช่วยพี่หน่อย ใช้โตหล่อไหมครับ
สวัสดีค่ะแม่ไทยแม่ไทยแม่ทิแม่อะไรไม่ใช่
สวัสดีจ้าแม่ทิติจองไอ้นี่ไว้จองอะไรนะเดทจิ๋วเดทจิ๋ว
แม่ทิติ อ๋ออ้าว
เดทจิ๋วเดทจิ๋วคุณแม่เขาจองหญิงเดทจิ๋วให้อ้าวลูกชายมาแล้วครับรอไปไหนวะเนี่ย
เอา แม่หนุ่งหนิงเป็นแค่
หญิงจิ๋วใช่ใช่
หญิงจิ๋วทำไมแกไปเขียน
ต้องจ้ะ โอ้ยรอไหม ไอ้จิ๋วหล่อกราบเลย
แม่ ทิตินี่
หญิงโตสวยนะครับอีกโอ้ย body จ้ะ body ของคุณแม่เลยนะอลิสอลิสมาดู body ตัวเองเด้อ ลูกสาวจ้าเดทจิ๋วดอกมาเลยจ้าลูกค้าจ๋า
หญิงโตมากดแม่กันดาก่อนแม่กันดาหญิงโตว่างค่ะเนี่ย หญิงโต
slim มากอุ้ยเดทจิ๋ว Hello Kitty มาเลยจ้ะแม่ คิตตี้คิดใจเลยจ้ะ เอาไปอีกเอาไปอีก H&M จ้าเดทจิ๋วค่ะ แฮมทะเรเดเดเดแฮม
โอ้หญิงโตเขาวัยรุ่นนะแม่เนี่ย
โอ้ยหญิงโตวัยรุ่นอีกแล้วจ้า
หญิงโต
หญิงโตสวยๆเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเจ้าหญิง princess ไหมเนี่ย หญิงจิ๋วแบบน่ารักไปเลย princess เลยจ้ะ โอ้ยเดทจิ๋วมารัวๆไปจ้าเดทจิ๋วค่ะ
ชายโตใหม่กริปเลย้จ้ะ
โอ ยใหม่กิฟเลยนี้
ชายโต
หญิงจิ๋วใหม่กิฟเลยจ้ะ
ชายโตซักหรือพับหรืออะไร
ไทโตพับส่งเลยไทโตค่ะเก่งหล่อนะครับ
ชายโตถ้าพับ โอ้เด็ดจิ๋วแล้วเนี่ยอันนี้เขา
อู้ลูกสาวอู้ตายแล้วแม่แบรนด์อะไรวะเนี่ย เดทจิ๋วอะไรของเธอเนี่ยตุ้งติ้งตุ้งติ้งไปหมดเลย เลิศคุณเดทจิ๋ว
โหหญิงโตจ้าหญิงโตหญิงโตว่างว่างว่าง
ฉลุมากเลย หญิงโตว่างมากจ้านอนได้เลยจ้า
จะหาเมโซมา
โอ้ยจนนามิเชล made in เวียดนามจ้า made in นะจ้าหญิงโตเร็วๆเข้า
หาเมโซมาขายหญิงโตนี่
ไปเรียกเพื่อนมาหาเมโซหาฉลุมา
เด็ดหญิงโตจ้า
อ้าวลอสซ่าคอสซ่าจ้าหญิงโตจ้า
แล้วกระสอบนี้ผ้าอย่างใหม่เลยแม่
กระสอบนี้ผ้าสวยจัง กระสอบนี้ผ้าสวยนะแกบางกระสอบก็บางกระสอบก็อือบางกระสอบก็ว้าว นี่ขนาดคนเปิดกระสอบเองนะเปิดทุกวันด้วย บางกระสอบก็ว้าวบางกระสอบก็อื้อบางกระสอบก็เฮ้อนะจะบอกให้
โอ้เดทจิ๋วอะเดทจิ๋วก็รัวจริง
อันนี้พูดแบบตรงๆเลยเพื่อน
เดทจิ๋วจ้า
ไม่มีรหัสไหนที่ใหม่กิบทุกกระสอบทุกวันเลยนะ บอกตรงๆเลยเพื่อนจ๋าอู้หญิงโต
กระโปรงหญิงโตจ้า
อ้าวคุณหญิงจิ๋วคุณเอาคิตตี้ไปก่อนเลยจ้า
โอ้เป็นอะไรคะเนี่ย
ว้าวเดทสวยจังเลย
เป็นอะไรคะเนี่ยหญิงโต
เดทจิ๋วค่ะ
แม่หญิงโตยังใหม่ผ้าใหม่มากเลยนะเนี่ย แล้วก็สอบนี้ผ้าเขาใหม่จริง
เอาการ์ตูนไปก่อน การ์ตูนการ์ตูนการ์ตูนหญิงโตจ้า เอาเดทไปอีกจ้า ลูกสาวลูกสาว
เอาอันนี้เขามาในเซตเดียวกัน
เซตเดียวกันไปเลย
หญิงโตแม่โอ้ผ้าใหม่นะเนี่ย
หญิงโตอย่างเยอะเลยนะ
ผ้ายังใหม่เลยค่ะแม่กันดาอย่ามัวแต่หัวเราะ
<laughs> เดทจิ๋ว
ไปไหนแล้วเนี่ยหายไปไหนแล้ว
ลูกสาวนะจ๊ะเร็วๆเข้าเดทจิ๋วค่ะ ใส่80 90
หญิงโตจ้า
หาหญิงโตอยู่จ้า
จะขายหญิงโตให้ได้อย่าให้ว่าง
เต็มบ้านเหมือนกันหญิงโตเต็มบ้านเหมือนกันจ้ะหญิงโต
<laughs> ใช่ ใช่เพราะว่าที่นี่เต็มบ้านเลยจ้ะต้องขายให้ได้
ใช่ สองห้องเต็มที่เลยจ้ะหญิงโตกรุณาช่วยกันมาเอาหน่อยนะจ๊ะอู้คิตตี้หญิงจิ๋วคิวนี้สวยจัง หญิงจิ๋วคิตตี้คิวนี้สวยจังลูก เอามือหนึ่งจ้า
โอ้เดทจิ๋วค่ะ
มือหนึ่งมาเป็นลูกชายจ้าเชโต แล้วมึงตัดทิ้งทำไมไม่เข้าใจนี่
เอาเนี่ย <laughs>
แล้วตัดทิ้งทำไมนี่เหรอ เดี๋ยวให้ช่างไปเย็บปลายให้ก่อนใส่เป็นครอบกันแล้วกัน
โอ้ดู
ลูกค้ามันตัดทิ้งหมดเลยอ่ะ
ทำไมถึงมาอย่างนี้กันล่ะเอาซิปหรือเปล่า
ไม่มันตัดทิ้งหมดเลยไปหาช่างนี้ช่างเย็บปิดให้น่ะ
ไปหาช่าง
ช่างดาวอีก ช่างอะไรของมันมาวะ ช่างด่าอีก
บอดี้จ้ะ
อุ้ยงานป้ายเอ็กตัวนี้สวยว่ะแก เราจะไปหาช่างมันตัดครึ่งหมดเลยมันผ้ามันใหม่ไง
หญิงโตใหม่กริบเลยจ้า
ผ้ามันใหม่แบบมือผ้ามันใหม่มันก็เลยตัดทิ้งเลยมันบอกว่า เอาไปทำไมวะ
กระโปรงหญิงจิ๋วค่ะ
กางเกงผ่าครึ่งเลยนี่หญิงโตงานป้าย X นะงานตามหาหญิงโต X X งานตามหาจ้า
โอ้กางเกงเอาผ้าใหม่จริงกระสอบเนี่ย
สอบนี้ผ้าใหม่นะ
กางเกงลูกชายค่ะชายโต
LN กระสอบนี้ผ้าสวยจ้ะหญิงโตไหมจ้างานป้าย X นะจ๊ะงานตามหาตัวนี้ลูกค้าใส่แบบนี้เลยจ้ะเดี๋ยว
โอ้เอ็ดอะไรคะนี่
ไป หญิงโตยังว่างอยู่จ้างานป้าย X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 
ยังอยู่กันไหมคะเนี่ย
ใช้จิ๋วค่ะยังอยู่กันไหมอย่าเพิ่งไปมาตามเพื่อนก่อน ยูนิโคหญิงโตจ้ะ
เด็กหญิงโตจ้า
ก่อนจะไปกดเรียกเพื่อนมาคนละคนก่อนแล้วเร็วเข้า นึกหน่อยซิว่าใครขายหญิงโต มินิมอลหญิงจิ๋วค่ะ
กล้ามชายโตจ้า
ว้าวตัวนี้ลายสวยจัง
แล้วอันนั้นอะไร
อู้หญิงจิ๋วนี่ลายสวยจัง
คุณพ่อเพื่อลูกอะไร
หญิงจิ๋วค่ะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันขาดนะเดี๋ยวให้ช่างอันนี้ให้เดี๋ยวจะใส่กระสอบไปให้
ตามไหม
ลูกค้าพับส่งไงหญิงจิ๋วค่ะ นี่มือหนึ่งจ้าว้าว กางเกงหล่อครับ ใช้โตครับเซิร์ฟหล่อนะครับ
โอ้นี่นี่นี่
ว้าย
ทำไมมันใหม่จริง
อุ้ยหญิงโต
โอ้ยังใหม่เลย
อุ้ยอะไรเนี่ยใหม่มากเลยอะเสื้อครอปด้วย หญิงโตอะไรเนี่ยตัวปะเนี่ยดูก่อนนะใช้ได้
นี่ด้วยนี่
อุ้ย
นี่
เท่จัง ว้าวลายสวยมากเลย
ไม่มันใหม่จริงเอาผ้ากระสอบนี้ใหม่จริงแม่ไปยังอยู่กันไหมคะเนี่ยไปไหนกันนะเนี่ย
ดู มิกกี้เฮาด้วยมิกกี้เฮาเนี่ยนะวิ่งขึ้นนะเครื่องบินนี่
นี่นี่นี่ นี่นี่
เออมิกกี้อะไรวะ
เด
เดทเหรอ
เด
อู้เดทจิ๋วดิมิกกี้เฮาวะ เดทจิ๋วจ้า
เดจิ๋วจ้า
อู้ไดโนเสาร์หล่อด้วยนะไดโนเสาร์ที่มือน่ะหล่อมาก
นี่ก็ไดโนเสาร์อันนี้ก็ไดโนเสาร์หมี
ใช่ยังไงล่ะเนี่ย
ชายโตไดโนเสาร์จ้า
เป็นวินเทจมาก เสื้อ crop อะ
โปโล
โอ้โปโลหมี จี้
ชายจิ๋วจ้า
ลูกสาวเป็นลมได้ไหม หญิงจิ๋ว ได้มือหนึ่งอีจุกไป
จิ๋วเนี่ย
เอ้ยเอวจำ
โอ้ย
ตัวมันยังใหญ่เด้แต่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ยังอยู่กันไหมเนี่ยยังอยู่กันไหมเนี่ยไปไหนกันเนี่ย
ตัวก็ใส่ได้เลยนะเนี่ย ว้ายได้คุณจุกอะ ตัวคิดว่าหญิงโตไหม
อันนี้กระเบียนเมื่อกี้
เจนนี่นั่นเจนนี่ ถ่ายก่อน กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
เขายังอยู่กันไหมแม่มิวเนี่ยเขาไปไหนกันหมดแล้วเรากรีดกรีดกันอยู่
เรากรี๊ดอยู่คนเดียวไม่มีคนอยู่เหรอ
ยิงโตจ้า
พวกเธอก็ใจร้ายเกินไปกด1กด2ให้ฉันก็ยังดีว่าฉันยังมีชีวิตอยู่
ให้กรีดอยู่คนเดียวอยู่นะ
เอ้า กล้องมันตัดไปแล้ว
นั่นก็ยังบอกว่าทำไมเงียบจริง
เออแกไอ้นั่นแกตัดอะไรใหม่ดิ
อันไหนตรงไหนเนี่ยจบนะ
อันนั้นแหละเออกดจบอะไรก่อน